หลายคนอาจจะคิดว่าเทรนด์ anti-aging จะต้อง สามสิบ ปีขึ้นไปแล้วค่อยทำจริงหรือเปล่า เอ๊ะ แล้วทำไมมีใครสงสัยไหมคะว่าเดี๋ยวนี้เด็กยุคใหม่วัยรุ่นเขาเริ่มทำเครื่องยกกระชับกันเร็วจัง เร็วเกินไปไหม วันนี้หมอจะมาเล่าให้ฟังค่ะเพราะคอลลาเจนของเราเมื่ออายุ ยี่สิบห้า ปีเป็นต้นไป จะลดลงปีละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แล้วเวลาลดเขาจะไม่ได้ค่อยๆลดค่ะ เขาจะลดฮวบลงแบบนี้เลยค่ะ รู้ตัวอีกทีเนี่ยผิวก็เหี่ยวไม่เต่งตึงไม่เด้งฟูเหมือนเก่าแล้วนะคะ คอลลาเจนที่สูญเสียไปก็ทำให้ผิวของเราเนี่ยเหี่ยวโดยไม่รู้ตัวเลยค่ะ แถมทุกวันนี้นะคะ พฤติกรรมของเราก็เปลี่ยนแปลงไปค่ะ ไม่ว่าจะเป็นมลภาวะนะคะ ที่ทำให้ส่งผลกระทบกับผิว หรือไลฟ์สไตล์ของเราที่เปลี่ยนแปลงไปค่ะ นอนดึก ดื่มหนัก พักผ่อนน้อย ติดหวาน หรือพฤติกรรมต่างๆ ที่ทำให้เราเกิด oxidative stress หรือว่าความเครียดโดยไม่รู้ตัว คอลลาเจนก็หดหายค่ะ เพราะแบบนี้แหละค่ะ เด็กรุ่นใหม่จึงเลือกที่จะป้องกันก่อนที่จะแก้ไข ด้วยการเลือกเทคโนโลยีที่จะกระตุ้นการสร้างคอลลาเจน ไม่ว่าจะเป็นโปรแกรม Ultherapy Prime ที่ช่วยในเรื่องของการยกกระชับในชั้นที่เราใช้ในการผ่าตัด ช่วยให้หน้ายก เจ็บน้อย แล้วก็พักฟื้นน้อยค่ะ ส่วนอีกโปรแกรมหนึ่งนะคะ ที่นิยมมากๆนั่นก็คือโปรแกรม S Plus Oligio ค่ะ เป็นโปรแกรมที่เหมาะสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มดูแลตัวเอง อยากที่จะให้กรอบหน้าดูชัด ลดชั้นไขมัน แล้วก็มีการกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนที่ผิวชั้นบนค่ะ แบบนี้จะใช้งบประมาณที่น้อยกว่า เพราะจำนวนลายจำนวนช็อตก็น้อยกว่าค่ะ เป็นการป้องกันปัญหาก่อนที่จะเกิดปัญหานั่นเองนะคะ น้องๆนักศึกษาจึงเริ่มต้นดูแลตัวเองด้วยเครื่องยกกระชับตั้งแต่เนิ่นๆมากขึ้นค่ะ เพราะหมอเชื่อว่าการดูแลผิวก่อนเกิดปัญหานั้นคือการลงทุนที่ดีที่สุดค่ะ มันไม่ใช่แค่ทำให้ผิวของเราดูดีเฉพาะตอนนี้ แต่ทำให้ผิวของเราอ่อนเยาว์ไปได้อีกนานเลยค่ะ